สวัสดีครับ ผมกฤษณชัย อ ว.จักรวุฒิครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ส.ศิริลักษณ์ครับ
อยู่ที่
ส.ศิริลักษณ์
อ่าฮะ
ครับ
ค่ายมวยอยู่ที่ไหนอันนี้
อุดรครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีนาคี มีนิวจองหวน แล้วก็น้องพยัคฆ์ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
เออแล้ววันนี้เราเจอกับฟ้าวิเศษ
ครับ
ไม่เคยเจอกัน
ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูดูดูก่อนครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยยัง
ยังครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วก่อนปิดโควิดเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นเจอใครไว้
โชควิทยาแพ้ครับ
เป็นไง แพ้เข้ามาวันนั้นแพ้ไงเบียดกันหรือขาดเลย
ครับผม เบียดเบียดเบียดกันครับ
เบียดเบียดมาแล้วมาโหลด
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
แล้ววันนี้ ร้อยสิบห้า
ครับ
มีปัญหาเริ่มหนักไหม
ไม่ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่
จุดสองครับ
จุดโอสบายสบายเลย
ครับ
อย่างไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
สองสามโล เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ครับ
ถึงร้อยยัง
น่าจะกำกึ่งครับ
เกือบเกือบเกือบได้เนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยครับ
เป็น อ๋ออ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วย
ครับ
จากที่แรกเราชื่ออะไรนะ
ยอดขุนพลครับ
แล้วมาเป็น
กฤษณชัยครับ
กฤษณชัยอ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่
ครับ
วันนี้ต้องเกิดแน่นอน
ครับ
ต้องเกิดให้ได้นะ
ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากน้องชายครับผม